สำหรับชาวราศีมิถุนในช่วงต้นเดือนตุลาคมนี้นะคะ อาจจะมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องบ้านหรือว่าอสังหาริมทรัพย์ หรืออาจจะมีการวางแผนปรับปรุงซ่อมแซมต่อเติมที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้จะสะดวกอะไรมากมายนักเพราะอาจจะติดขัดอุปสรรค หรือว่าต้องพึ่งผู้หลักผู้ใหญ่ต้องขอให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือแบบนี้นะคะ เป็นช่วงที่จะต้องใช้ความรู้ความสามารถทั้งทางโลกทางธรรมปฏิทานไหวพริบคำพูดคำจาการวางแผนที่ดีทุกอย่างเพื่อให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของที่เราต้องการนะคะ ซึ่งก็อาจจะส่งผลให้ชาวราศีมิถุนในช่วงนี้เนี่ยมีอารมณ์ที่ค่อนข้างจะหงุดหงิดง่าย โมโหง่ายทุกอย่างมันรุมเร้ามาเนาะภายใต้อิทธิพลของดาวอังคารที่กุมลัคนาอยู่เนี่ยแล้วก็ได้แรงเสริมมาจากพระเกศที่เล็งอยู่ แต่ว่าพระเกศเนี่ยก็ไปให้คุณกับดาวพฤหัสเหมือนกันนะคะ โดยที่จะส่งผลให้ชาวราศีมิถุนเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรักหุ้นส่วน และในหลังวันที่6เนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าเดิม หลายอย่างก็จะสบายขึ้นในหลาย ๆ เรื่องนะคะ โครงการต่างๆที่วางแผนก็มีโอกาสที่จะได้ลงมือทำแต่ก็ควรที่จะค่อยๆ ลงมือทำเป็นขั้นตอนอย่าเพิ่งก้าวกระโดดนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยก็ยังคงเป็นเจ้าเรือนมรณะอยู่ มีโอกาสได้หาเงินหารายได้จากช่องทางใหม่ ๆ สามารถที่จะโน้มน้าวจิตใจคนได้ดี ช่วงนี้คำพูดดีเนาะ เพราะฉะนั้นใช้คำพูดของตัวเองเนี่ยให้เป็นประโยชน์ การงานดีขึ้น ความรักความสัมพันธ์ก็ดีขึ้นด้วย หากมีคู่ที่ห่างไกลเนี่ยในช่วงนี้ก็จะรักแล้วก็คิดถึงกันมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แต่ว่าให้ระวังอันตรายจากสิ่งที่มองไม่เห็นค่ะ เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องของอำนาจคุณไสยมนต์ดำต่างๆ ซึ่งเป็นอิทธิพลมาจากดาวพระเกตเนาะ พยายามเลี่ยงความขัดแย้งเกี่ยวกับผู้ใหญ่ หรือคนที่มีระดับสูงกว่า และอย่าล่วงเกินสิ่งศักดิ์สิทธิ์วิญญาณบรรพบุรุษไม่ว่าจะเป็นด้วยคำพูด ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดีนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันอาจจะทำให้พลิกทุกอย่างจากดีกลายเป็นร้าย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินและสิ่งที่กำลังจะดีมันจะพลิกได้เนาะพยายามสร้างบุญสร้างกุศลด้วยการเสริมกำลังให้กับดาวพฤหัสค่ะ เช่น การทำบุญด้วยการตักบาตรพระ19 รูป ตามกำลังของดาวพฤหัสนะคะ หรือถ้าไม่สะดวกก็อาจจะทำบุญ 19 บาท ในการส่งเสริมเรื่องของศาสนาการศึกษาและการแพทย์แบบนี้ก็ทำได้ค่ะ